This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงและไม่แนะนำให้เล่นตาม เพราะฉะนั้นดูฮาๆนะคะ และก็ถ้าหากว่าใครเนาะที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ ก็สวัสดีคนดูทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Yuki Channel X1 อีกแล้วเนาะซึ่งวันนี้นะคะทุกคนยูกิก็จะมาเล่นเกมนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะเป็นเกมอยู่ในค่ายของSpadegaming หรือเปล่าเนี่ยแหละนะทุกคนอ๋อนี่ชื่อค่ายจะอยู่ตรงนี้นะทุกคนอะตอนนี้ก็เป็นเวลา5โมงนะคะ9นาทีแล้วเนาะเดี๋ยวยูกิจะใส่สัก bet เท่าไหร่ดี ซึ่งทุนยูกิมาที่800นะคะ ถ้าเพิ่ม bet ก็เป็น15 20เอา15ก่อนละกันนะคะ ไปค่ะ ซึ่งเกมนี้มันเป็นแบบเกมเหมือนหน้าลายเดียวนะทุกคนเป็นเกมแพนด้าเนาะ อะถ้าลายแบบนี้ก็ไม่ได้ด้วยทุกคน คือแบบมันต้องแบบเหมือนกันอะทั้งแถวอะ ถึงจะได้ โอ้ ยูกิว่าควรลด bet นะคะ <laughs> เอาสัก10ก็พอ เพราะว่าแบบมันต้องเหมือนกันทุกช่องนะคะ ถึงจะได้เนาะ ลงยากเหมือนกันนะคะเนี่ยยูกิว่า เอา อีกนิดเดียวเอง ได้แล้วนิดนึง ชึบ อ่ะ อันนี้ได้เท่าไหร่50ได้อีก50นะคะ ป้าทุกคน big win ได้มา mega win ได้มา 1,000 นะคะ และอันนี้คือ โอ้ เป็นวายเสกให้อีกทุกคน ได้เท่าไหร่ ได้มาอีก 1,000 เอาเดี๋ยว เฮ้ย ทำไมมันกดให้เองอะทุกคน หรือว่าเมื่อกี้มันค้าง <laughs> ล่าสุดได้แบบงงๆนะคะ ทีแรกใจท้อถอยแหละ คิดว่าน่าจะไม่รอดแน่ๆเลยนะคะ แต่ล่าสุดตอนนี้ก็คือแบบได้กำไรแล้วนะคะทุกคน และจะเลิกเล่นเลยดีไหม <laughs> เดี๋ยวไปต่ออีกนิดนึงแล้วกันนะคะ สัก 60-70 อ่ะ สัก100-200ดีกว่านะคะ อ๋อไม่แปลกนะทุกคนที่แบบมันแลดูเหมือนจะลงยากเนาะเพราะว่าถ้ามันลงทีอ่ะมันก็ได้เยอะเหมือนกันนะคะ ชึบชึบ ล่าสุดคือได้ตัวแพงลงอ่ะ ได้ปลาลงเนาะ อ่ะวายมาอีกแล้วใช่ไหมเอ่ยใช่อ๋อรอบนี้ได้ตัวถูกนะคะได้50เกือบแล้วอีกช่องเดียวเอง ชึบ ชึบ ใดๆคือหาแต่เกมแปลกๆมาเล่นนะคะทุกคน ชึบ เอ๊ะอันนี้ยูกิเต็มทุนมาเท่าไหร่นะ <laughs> ทุนมา800นะคะ ถ้าหมดเศษตรงนี้เนาะก็ยูกิก็ได้กำไรมา 1,200 นะคะทุกคนเพราะว่า หักทุนออก800นั่นเองนะคะ ชึบ อีกนิดนึง อีกสักนิดอ่ะ โอ้ทุกคนบิ๊กฟินอีกแล้วนะคะอ๋อ ได้ 2,180 นะคะทุกคนดอกนี้ ใช่ไหม เอา <laughs> ได้100แล้วเมื่อกี้ยูกิเห็นเป็น 2,100 อ่ะหรือว่าตาฝาดหรือเปล่าน่าจะเข้าใจผิดนะคะทุกคนเอาแล้ว <laughs> อ่ะหมดเศษนี้ก็เลิกเล่นละกันนะคะทุกคน ชึบ ชึบ10สุดท้าย โอเคค่ะทุกคน ยูกิก็คงจะไม่ไปต่อละกันเนาะก็ได้กำไรมาเอาประมาณ 1,400ละกันนะทุกคนน่าจะถูกนะ <laughs> ก็อาจได้เพิ่มมาอีก200นะคะก็นั่นแหละทุกคนยูกิควรจะต้องขอจบคลิปไว้แค่นี้เลยละกันเนาะก็ถ้าหากว่าใครนะคะที่ชอบคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Yuki Channel X1 ไว้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะในการทำคลิปต่อๆไปของยูกินะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อ่ะทีแรกยูกิว่าจะไม่ไปต่อนะแต่ว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วลองดูอีกสักตั้งนะคะเป็น40ไปเลยเพราะมีทุนแล้วนะคะ เข้ายากแต่เข้าทีก็คือแบบได้เยอะนะคะ วัดดวงดูอีกสักรอบหนึ่งนะคะ อีกช่องเดียวอ่ะ อันนี้ก็ได้มา200เพราะว่าเป็นตัวถูกสุดเลยนะคะ ชึบ ชึบ เอาแล้วจากกำไร ยังไง ยังไม่มา ชึบ ชึบยังไม่มานะคะ อ่ะ ได้อีก200วายมาอีกแล้วทุกคนยังไง ได้ตัวถูกอ่ะได้มาอีก200นะคะทุกคน ตึง ชึบ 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 ได้ตัวถูกอีกแล้ว ตัวถูกลงรัวๆเลย ขอตัวแพงบ้างรอบเดียวเลิกเลิกจริงๆ <laughs> ชึบ บิ๊กวินทุกคนได้มา400ชึบ ชึบทุกคนดอกนี้ได้เท่าไหร่ บิ๊กวินอีก400นะคะอ่ะ ชึบแต่ก็ยังไม่ได้ไอ้นี่เลยทุกคน ต้องให้ได้มากกว่าที่เราได้เมื่อกี้นะ <laughs> ไม่ลงเลยเหรอ40สุดท้ายอ่ะเรียบร้อย